สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ นอกจากว่าจ้าวลู่ซือจะสร้างปรากฏการณ์จ้าวลู่ซือให้กับละครเรื่องใหม่ เกมรักในเงาลวงแล้ว จ้าวลู่ซือนะคะ ยังช่วยส่งเสริมการขายของบอกได้เลยนะคะ อุปกรณ์แล้วก็เครื่องแต่งกายรวมทั้ง prop ทุกอย่างที่จ้าวลู่ซือใส่ในเรื่องเกมรักในเงาลวงนะคะ ตามรายงานจากบนโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์ประจำวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะคือแบบคนไปซื้อตามกันจนหมดแบบเกลี้ยงสต็อกกันเลยทีเดียว แม้กระทั่งเป็นสินค้าที่มีราคาสูงอย่างเครื่องประดับพวกบูการีอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีรายงานแล้วก็พวกเวอร์ซาเช่นะคะ ก็โดนแบบซื้อไปจนหมดเกลี้ยงสต็อกทั่วโลกเลยเพื่อนๆค่ะ อันนี้มันจะ เวอร์วังอลังการเกินไปหรือเปล่าเอ่ยนะคะ แต่ว่าเรามาดูเนื้อความกันของข่าวนะคะ ที่ได้รายงานไว้บนโซฮูค่ะ เขาบอกว่าในขณะที่ละครรักโรแมนติกดราม่าแนวเมืองเรื่องเก็บรักนะคะในเงาลวงกำลังค่อยๆเผยเสน่ห์บนหน้าจอค่ะ บทบาทของจ้าวลู่ซือในบทบาทของชูเหยียน พร้อมด้วยรสนิยมด้านแฟชั่นที่โดดเด่นเหนือบทละครนะคะ ก็ได้สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับผู้ชมค่ะไม่เพียงแต่ละครนั้นจะทำลายสถิตินะคะ มากที่สุดแล้วเรตติ้งหลายๆอย่าง แล้วก็การแต่งตัวที่ดูดีที่สุดในละครยุคใหม่นะคะ ด้วยทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลุคใน หก ตอนค่ะ ก็สินค้าที่โด่งดังอย่างกระเป๋านะคะ ที่ชูเหยียนใช้นะคะ ก็ยังคงจุดประกายความคลั่งไคล้ให้กับแบรนด์ทั่วโลกที่เธอทั่วประเทศที่เธอถือด้วยค่ะ ผลักดันพลังทางโทรทัศน์ แล้วก็เนี่ยบทซีรีส์สู่ยอดขายที่ก้าวกระโดดไปได้นะคะในฐานะของนักแสดงที่ได้รับการฝึกฝนด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายแล้วก็การควบคุมสไตล์ของตัวละครของจ้าวลู่ซือ จริงน้องเขาก็จบไอ้นี่เนาะแฟชั่นดีไซน์นะคะ จากแบบเอ่อพื้นฐานการศึกษาของน้องเลยคือจบด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เหนือกว่าการแสดงแบบเดิมๆของนักแสดงหญิงท่านอื่นๆโดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าจ้าวลู่ซือเป็นคนที่แต่งตัวเองได้ แล้วก็แม้กระทั่งแต่งหน้าเองก็แต่งได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนาะก็ชมแบบจริงมันเรื่องจริง เพราะว่ามันก็สวยไปทุกลุคเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็การปรากฏตัวของซูเหยียนในละครทุกครั้งล้วนถ่ายทอดนะคะ เรื่องราวทางแฟชั่นที่รังสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถันค่ะ ตั้งแต่เครื่องประดับนะคะ บูการีก็ใส่อยู่หลายฉากเลย เข้าคู่กันได้อย่างลงตัวกับชุดกูตู ฤดูใบไม้ผลิตฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบสี่ ของคุณจูเลียนฟูนี่นะคะ ก็มีหลายหลายชุดอะเพื่อนๆ แล้วหลายชุดหลายเจ้า แล้วก็ในฉากงานแต่งงานอะไรทั้งหลายนะคะ ก็มีการแยกส่วนกันเลยทีเดียวตุ้มหูใส่อะไรชุดใส่อะไรรองเท้าใส่อะไรค่ะ ก็เรียกได้ว่าแม้กระทั่งอันนี้ก็คือชุดแบบโอกูตูแบบแพงๆใช่ไหมแม้กระทั่งชุดแบบแฟชั่นธรรมดาก็ผสานลงตัวได้นะคะ ด้วยการ mix and match แบบเสื้อผ้าที่ราคาไม่แพงก็มี ใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็มีก็ขายหมดเกลี้ยงเช่นเดียวกัน แต่ละลุคก็ล้วนสะท้อนบุคลิกของตัวละครแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะของฉากนั้นๆได้อย่างดีทีเดียวค่ะแนวทางของการพิถีพิถันในการแต่งหน้าทำผมแล้วก็เครื่องแต่งตัวนี้กระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดแรงกระตุ้นอยากจะซื้อเห็นแล้วซื้อเลยนะคะของ <laughs> โอ้ยจีนเขาเห็นแล้วซื้อเลยค่ะขณะที่รับชมละครเรื่องนี้ก่อให้เกิดวงจรการบริโภคแบบแฟชั่นซีรีส์ขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะสถานการณ์สินค้าหมดสต็อกของกระเป๋าโทสสีชมพูนะคะรายจระเข้ของแบรนด์ Versace ค่ะเป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพลังของละครในการกระตุ้นยอดขายนะคะตัวอย่างของละครเนี่ยพอออกมาปุ๊บบอกเลยตอน on air เนาะเออออกมาสี่ตอนขายหมดในช่วงเวลาสี่ชั่วโมงหลังจาก on air ค่ะซึ่งไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์เฉพาะตัวอันโดดเด่นของจ้าวลู่ซือแต่ว่ายังเผยให้เห็นถึงความกระหายของผู้ชมยุคปัจจุบันที่มองหาองค์ประกอบแฟชั่นที่สมจริงแล้วก็จับต้องได้ในละครด้วยนะคะเดิมทีแล้วกระเป๋าใบนี้เป็นเพียงกระเป๋าหรูเฉพาะกลุ่มเท่านั้นแต่กลับได้รับฉายาว่ากระเป๋าแกว่งมนุษย์ของซูเหยียนค่ะยังไม่คาดคิดเลยนะคะก็มีความเชื่อมโยงกับฉากแบบแกว่งอะที่แกว่งไปแกว่งมาน่าตื่นเต้นมากในละครค่ะซึ่งก็เปลี่ยนจากสินค้ามาเป็นสัญลักษณ์นะคะของบางฉากในละครไปแล้วแล้วก็เป็นมีมไปเลยการสื่อสารที่ตัวละครใช้ท่าทางเหล่านี้ก็สร้างคุณค่าทางอารมณ์ให้กับสินค้าค่ะก็ได้เปิดเส้นทางใหม่ให้กับการตลาดทั้งภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ด้วยนะคะความก้าวกระโดดอันโดดเด่นด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายของละครเรื่องนี้ก็น่าจับตามองมากๆค่ะละครสมัยใหม่ส่วนใหญ่ยังคงเน้นเสื้อผ้าสำเร็จรูปแต่ว่าสำหรับเรื่องเกมรักในเงาลวงนะคะได้นำทรัพยากรแฟชั่นชั้นสูงมาใช้อย่างกล้าหาญเลยรวมถึงชุดแต่งงานสั่งตัดมาเป็นพิเศษของจ้าวลู่ซือนะคะอีวานยงนะคะแล้วก็มีชุดราตรีโอกูตูโอ้ยตายแล้วนะคะโอ้ยเยอะแยะไปหมดเพื่อนๆหลายหลายแบรนด์มากเลยนะคะแอดวานก็ไม่ได้เงินค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเอาเพื่อนๆไปดูกันแล้วกันเขาก็มีบอก <laughs> สินงานสินค้างานทั้งหลายนะคะเป็นราคาชิ้นแพงๆเนาะเครื่องประดงประดับรถหรูก็มานะคะเพื่อนๆอืมแล้วก็คอลเลกชันมีหลายคอลเลกชันเอามานำเสนอเลยละค่ะแล้วก็แน่นอนการเปลี่ยนแปลงของซูเหยียนขึ้นไปบนชนชั้นสูงนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวชนจากชนชั้นสูงจะมาเป็นชนชั้นไอ้นี่อีกแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอซื้อกันได้เลยสำหรับชุดที่ใช้ในการทำงานแบบปกติทั่วไปที่ไม่ต้องใส่คู่กับแบบเครื่องประดับเพชรหรูอะไรประมาณนี้จะได้สอดคล้องกับชีวิตของคนทั่วไปมากยิ่งขึ้นแต่ว่าสำหรับท่านที่มีเงินมีทองที่สามารถจะซื้อได้ก็ไปซื้อมาใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าชิ้นที่จ้าวลู่ซือใส่มามันก็คือมันเหมือนปันมันมีความหรูหรา มันมีความมินิมอลแต่มันคือใส่แล้วเลิศหรูอลังการรู้ว่าคนนี้ไฮโซแน่ๆนะคะนอกจากนี้แล้วที่น่าสังเกตก็คือว่าในละครเรื่องนี้แม้จะนำเสนอความหรูหราในแบบโอกุตูอยู่แต่ก็ยังคงผสมผสานเสื้อผ้าราคา จับต้องได้อย่างชาญฉลาดเข้าไปด้วยนะคะ การผสมผสานสไตล์ระดับ high-end กับราคาจับต้องได้นี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างตัวละครและก็ผู้ชมทั่วไปเท่านั้นค่ะ แต่ยังช่วยเสริมอิทธิพลทางแฟชั่น ผ่านความแตกต่างที่โดดเด่นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านของชูเหยียนนางเอกของพวกเราเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยชุดของเธอโดนเขาเรียกว่าโดนแยกชิ้นส่วนเลยนะคะ ชุดเครื่องรองเท้าเครื่องประดับกระเป๋าแม้กระทั่งเครื่องสำอางเนาะเบอร์ของลิปสติกที่เธอใช้ก็เอามาในการที่แบบเขาเรียกว่าขายได้หมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าผู้ที่มีรสนิยมทางแฟชั่นชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยเรื่องนี้ได้จับใจใช้เงินกันแล้วล่ะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การปฏิวัติสไตล์ของจ้าวลู่ซือในซีรีส์เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเทรนด์ใหม่ในวงการละครค่ะ ที่ทำถึงจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไหนต่อจากนี้ที่ทำถึงได้ในแนวแฟชั่นแบบนี้ ก็คือแสดงไปก็ของก็ขายได้ไปด้วยเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> นี่ก็หันมาสำรวจรหัสนะคะ แฟชั่นเบื้องต้นตัวละครอย่างจริงจังค่ะตรรกะเบื้องหลังยอดขายนะคะของละครนี้เรียกได้ว่าทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตลาดนะคะ ทั้งบันเทิงแล้วก็เชื่อมโยงกับทางด้านของแฟชั่นอย่างสุดๆเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ต่อไปจะต้องเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งขึ้นมา ให้กับนักแสดงมืออาชีพนะคะ ที่สามารถจะแสดงด้วยแล้วก็ทำให้สินค้าขายหมดเกลี้ยงได้ด้วย ตอนนี้ก็มีเพียงแค่จ้าวลู่ซือเท่านั้นที่แบบโดดเด่นที่สุดในด้านของเชิงมูลค่าเชิงพาณิชย์ ซึ่งไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นแบบโฆษกแบบ brand ambassador ที่จะต้องเซ็นสัญญาเท่านั้น เพราะว่าเราก็เห็นตอนนี้น้องเขาอยู่ในช่วงที่กำลังแบบเนาะฟีดเนาะแช่แข็งอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะใส่อะไรนะคะ ก็มีคนซื้อไปหมดเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่ามูลค่าเชิงพาณิชย์นั้นสูง สูงกว่าการจัดวางผลิตภัณฑ์แบบเดิมๆมากเลยค่ะในอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะ มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาของจ้าวลู่ซือในครั้งนี้นี่ก็เรียกได้ว่านะกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ของความสัมพันธ์แบบดั้งเดิมระหว่างนะคะ ระหว่างบันเทิงกับมูลค่าเชิงพาณิชย์ ก็คือเน้นกันที่มาคำนวณเป็นเรื่องเงินทองของสินค้าไอเทมต่างๆที่ขายได้นะคะซีรีส์นี้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าการผสมผสานระหว่างตัวละครเข้ากับสินค้า เข้ากับอารมณ์ของนักแสดงในเรื่อง รูปแบบทั้งสามมิตินี้จะกลายเป็นกระบวนการนะคะ กระบวนแบบที่สำคัญมากสำหรับตลาดนะคะ ในอนาคตรวมภาพยนตร์เข้าไปด้วยเพื่อนๆ อย่างภาพยนตร์เนาะที่ชาวต่างประเทศเขาทำ Devil Wears Prada เรื่องนั้นก็โดยตรงเลยนะคะ เป็นเอาตัวของภาพยนตร์บวกกับสินค้า บวกกับความเก๋ไก๋ของเรื่องนะคะของแบบภาพยนตร์เรื่องนั้น ส่วนมาในซีรีส์ก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะเพื่อนๆ จ้าวลู่ซือถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะเออแล้วก็ผสมผสานประสบการณ์ทำงานกับเสน่ห์ส่วนตัวของเธอในซีรีส์ได้อย่างลงตัวทีเดียว แล้วก็มอบประสบการณ์แล้วก็มอบเงินฉ่ำๆนะให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างตรงอย่างอย่างตรงเลยอะ่ะก็คือชุดแบรนด์ที่เธอใส่เครื่องประดับนะคะกระเป๋า แล้วก็พวกพ็อปอะไรต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแม้กระทั่งนาฬิกาเองก็ขายหมดเกลี้ยงมีได้รับความนิยมมากๆเลยนะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์จ้าวลู่ซืออีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะยินดีกับน้องมากๆเลยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ